สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การติว GAT เชื่อมโยงของพี่นกหวีดนะครับ และนี่ก็เป็น episode ที่ 3 แล้วนะฮะ
One I want.
ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้เข้ามาติวด้วยกันหลายๆคนสนุกดีนะฮะ
True, I'm missing you.
สำหรับ episode ที่ 3 หรือตอนที่ 3 นะครับ
Go, you're the
พี่นกหวีดก็จะพาพวกเราไปทำแบบฝึกหัดระดับอนุบาลกันนะครับ
life.
ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย อิทธิบาท 4 ประกอบด้วยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาครับ คำเชื่อมก็คือคำว่าประกอบด้วย ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบ
Just close your eyes.
ดีนั่นเองนะครับ โดยจะวางแม่ไว้หน้าและลูกไว้ข้างหลังเสมอ และลูกชอบอมยิ้มนั่นเองครับ
You and me and never let you go.
ข้อที่ 2 การดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำอาจทำให้เป็นโรคเบาหวานได้นะครับ
Need you
คำเชื่อมคือคำว่าทำให้
now.
ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบ A
You and me
และจะวางเหตุไว้หน้าเสมอ
away from me.
ผลอยู่ข้างหลังนั่นเองครับ
Need you in my heart, I need you in my mind, I need.
ข้อที่ 3 ความรับผิดชอบและความกล้าหาญคือคุณสมบัติของผู้นำ
Never let you go away.
คำเชื่อมคุณสมบัติบอกความสัมพันธ์แบบดีนั่นเองนะครับ สำหรับการใช้ตัวช่วยหรือคำเชื่อมแบบนี้นะครับ จะวางแม่ไว้ข้างหลังและลูกไว้ข้างหน้ายังจำได้ใช่ไหมครับ
When I go to sleep,
ข้อที่ 4 แล้ว
I can feel
การออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงและสมองดี
arms on me.
มาเพิ่มเติมเทคนิคกันหน่อยนะครับถ้าเจอคำว่าและที่ไหนให้น้องๆจินตนาการว่านั่นคือเครื่องหมายบวกนะครับ โดยเครื่องหมายบวกเนี่ยจะใช้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองข้อความที่มีสถานะเท่ากันครับ เช่นถ้าแข็งแรงเป็นเหตุสมองดีก็จะเป็นเหตุด้วยครับ ส่วนคำเชื่อมของข้อนี้คือทำให้ ซึ่งบอกความสัมพันธ์แบบ A เหตุอยู่หน้า และผลอยู่หลังโดยข้อนี้มี1เหตุ2ผลนั่นเองครับ ไปดูข้อที่ 5 ต่อเลยการคาดเข็มขัดนิรภัยส่งผลให้ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตลดลง โดยทั้งสองข้อความนี้ถูกเชื่อมด้วยคำว่าส่งผลให้ ซึ่งง่ายมากๆใช่ไหมล่ะครับความสัมพันธ์แบบ A นั่นเอง หน้าเหตุ หลังผล โดยการเชื่อมโยงก็โยงจากเหตุมาหาผล และถ้าใครโยงแบบนี้ ถือว่าถูก หลอกนะครับ เพราะถ้าน้องๆยังจำกันได้ ในหน้าที่ของคำเชื่อมคำว่าส่งผลให้ทำให้เป็นความสัมพันธ์แบบ A แต่ถ้าส่งผลให้ผลนั้นเป็นไปในลักษณะลดลง น้อยลง อย่างเช่นข้อนี้ จะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบ F นะครับ โดยข้อความที่ถูกทำให้ลดลง น้อยลง เสื่อมลง เป็นเหยื่อเสมอครับ อย่าโดนหลอกอีกนะ ไปต่อที่ข้อ 6 กันเลย เหตุแห่งความสำเร็จได้แก่ความเพียร ความอดทน และความเชื่อมั่น ข้อนี้มีคำเชื่อมคือคำว่าได้แก่ ซึ่งบอกความสัมพันธ์แบบดี โดยได้แก่จะตามแม่เสมอ ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ ไปต่อที่ข้อ 7 กันเลย ข้อ 6 กับข้อ 7 ดูเหมือนจะเป็นข้อสอบตัวเดียวกัน แต่มีความแตกต่างกันนะครับ ลองดูที่คำเชื่อม มีคำว่าได้แก่เหมือนกัน แต่ข้อที่ 7 มีคำเชื่อมอีกคำหนึ่งคือคำว่าเหตุ ซึ่งปกติแล้วคำว่าเหตุบอกความสัมพันธ์แบบ A ครับ อ้าว แล้วยังไงเราต้องตอบยังไงกันเนี่ย น้องๆจำเทคนิคของพี่นกหวีดไปใช้นะครับ ถ้าความสัมพันธ์มาเจอกัน A จะยอมให้คนเดียวคือน้องคนเล็ก คือน้อง F ส่วน D จะยอมให้ทุกคน และน้อง F คนสุดท้อง เอาแต่ใจที่สุด ทุกคนต้องยอมเขาครับ และสำหรับข้อนี้ A กับ D มาเจอกัน ดังนั้นข้อนี้ต้องเป็นความสัมพันธ์แบบ A ครับ โดยที่ความสำเร็จเป็นผลที่มาจากความเพียร ความอดทน และความเชื่อมั่นครับ เดินทางมาถึงข้อที่ 8 กันแล้ว การออกกำลังกายทำให้น้ำหนักลดลงโดยไม่ต้องอดอาหาร 2 ข้อความนี้เชื่อมโยงกันด้วยคำว่าทำให้ ข้อนี้เป็นความสัมพันธ์แบบไหนครับ น้องๆตอบมาเลยครับ ตอบมาเลย ตอบผ่านหน้าจอมาเลยพี่ได้ยินครับ หรือใครจะคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะ เป็นแบบ A หรือเป็นแบบ F ครับ สำหรับน้องที่ตอบว่าแบบ F พี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าน้องนั้นถูกข้อสอบหลอกเอาอีกแล้วครับ น้องๆต้องท่องกฎเหล็กของพี่นกหวีดให้ได้นะครับ กฎเหล็กของพี่นกหวีดมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า ในกรอบอย่ายุ่ง หมายความว่าข้อความใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในกรอบ อย่าดึงออกมาคิดวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะครับ ในกรอบอย่ายุ่ง โดยที่กรอบนี้ข้อสอบไม่ได้มีมาให้นะครับ น้องๆต้องทำเอง น้องๆสังเกตไหมครับ ว่าก่อนการเชื่อมโยงทุกครั้ง พี่นกหวีดจะมีการตีกรอบข้อความที่เป็นตัวหนาก่อนเสมอ เพื่อกันความผิดพลาดนั่นเองครับ จึงทำให้ข้อนี้เราได้ความสัมพันธ์เป็นแบบ A นั่นเอง โดยข้อความออกกำลังกายเป็นสาเหตุทำให้น้ำหนักลดลงครับ ไปต่อที่ข้อ 9 กันเลย สำหรับน้องที่ตอบแบบ F เมื่อกี้ น้องตอบถูกนะครับ คือมาถูกในข้อที่ 9 เพราะข้อความออกกำลังกายนั้นมาทำให้ข้อความน้ำหนักลดลงนั่นเองครับ และเพื่อป้องกันความสับสนที่จะเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์แบบ A และ F พี่นกหวีดมีเทคนิคมาให้ครับ ให้น้องๆจำว่า มีเธอวันนั้นจึงมีฉันวันนี้ มีเหตุวันนั้นจึงมีผลวันนี้ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบ F ให้จำว่า เมื่อเขามา ฉันจะไป เมื่อมี killer มา เหยื่อต้องถูกทำลายไปนั่นเองครับ จะมัวช้าอยู่ใยไปต่อข้อสุดท้ายกันเลย ความกล้าสามารถทำให้เราเอาชนะความกลัวได้ น้องๆลองใช้เทคนิคที่พี่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้ดูสิครับ มีเธอวันนั้นจึงมีฉันวันนี้ หรือมันเป็นแบบเมื่อเขามาฉันจะไปกันแน่ พี่นกหวีดจะขออุบคำตอบเอาไว้ก่อน แล้วจะมาเฉลยใน episode ต่อไปนะครับ น้องๆลองคิดดูให้ดี คำใบ้คือคำว่าเอาชนะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของพี่นกหวีดด้วย และหนังสือ GAT เชื่อมโยงของพี่นกหวีด ราคาเล่มละ 250 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของพี่นกหวีดเลยครับ
Can't be one of
สั่งซื้อตอนนี้ฟรีค่าส่งทั่วประเทศ
now we are a different kind.
แถมยังสามารถใช้เป็นบัตรเข้างานติวสัญจรของพี่นกหวีด ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งอีกด้วยครับ
We could be heroes.
สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วมาสนุกด้วยกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ